พาณิชย์จับมือเกษตรจัดหนักลดปุ๋ยเคมี 6 สูตรดัง 200 บาทต่อกระสอบ ช่วยเกษตรกรอีสาน ลดต้นทุนสู้ภัยเศรษฐกิจ วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นายวิทยากรมณีเนตร อธิบดีกรมการค้าภายใน ได้มอบหมายให้รองอธิบดีกรมการค้าภายใน นางสาวยานีศรีมณี ติดตามการจัดงานธงเขียวราคาประหยัดณสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.จังหวัดอุบลราชธานีจำกัด เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรในพื้นที่โดยเฉพาะผู้ปลูกข้าว ข้าวโพด ถั่ว และพริก นางสาวยานีเปิดเผยว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นการขับเคลื่อนตามนโยบาย Quick Big Win ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางสุภจีสุธรรมพันธ์ ซึ่งเน้นการดูแลราคาสินค้าเกษตรและลดต้นทุนการผลิต โดยการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐเอกชน และภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วน ไฮไลท์ภายในงานคือการจำหน่ายปุ๋ยเคมี 6 สูตรยอดนิยม ได้แก่สูตร 46 0 0 15 15 15 16 16 8 16 20 0 16 8 8 และ 15 5 20 ในราคาพิเศษ ส่วนลดสูงสุดถึง 200 บาทต่อกระสอบ พร้อมมอบคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อสารเคมีเกษตร เช่น ยาฆ่าแมลงและยาปราบศัตรูพืช เพื่อให้เกษตรกรสามารถบริหารต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นางสาวยานีได้กล่าวเพิ่มเติมว่างานธงเขียวราคาประหยัดได้จัดไปแล้วใน 9 จังหวัด และได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากเกษตรกร โดยสามารถลดต้นทุนได้จริง และยังคงคุณภาพของสินค้าไว้ในราคาที่เป็นธรรม สำหรับจังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นครั้งที่ 10 ซึ่งคาดว่าจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน และเตรียมขยายผลต่อในอนาคต จึงขอเชิญชวนเกษตรกรในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมงานธงเขียวราคาประหยัดได้ระหว่างวันที่ 3 ถึง 4 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.อุบลราชธานีจำกัด ภายใต้แนวคิดปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียว เพื่อร่วมขับเคลื่อนภาคเกษตรไทยให้แข็งแรงและยั่งยืน